กลับพบกับ StyleGuu อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับ อยู่ที่ไหนครับคุณท็อป
อยู่ที่ Impact เมืองทองวันนี้เราจะมางาน motoexpo กันครับ
อืม
มาสัมภาษณ์คิตตี้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับแบบ
แต่ยังไม่บอกว่าสัมภาษณ์ว่าอะไร
เออแต่มันจะมีสองคำถามไปดูแล้วเขาเองว่า เอออะไร
เจอกันครับ สวัสดีครับผมอ่าตอนนี้อยู่ที่บูธอะไรครับพี่
ค่ะ
Profender ค่ะ
อ่า ชื่อพี่อะไรบ้างครับ
อ่าเดียค่ะ
เดีย
ปอค่ะ
ค่ะ
อ่า ก็จะถามพี่ทั้งสองนะว่า
ค่ะ
รถในฝันของพี่คือรถยี่ห้ออะไรและเพราะอะไร
ชอบ
ที่ชอบอะพี่
อ่ะใครก่อน
อ่ะพอก่อนก็ได้
รถในฝันของปอนะคะ คือรถฟรีค่ะ รุ่นอะไรก็ได้แต่แบบรถฟรีอ่ะรถในฝันใช่ให้หนูมาเลย
อ๋อขึ้นฟรี
ไม่ใช่
ใช่ให้หนูมาเลยใช่ให้หนูมาเลย
ไม่ใช่ ก็เอาจริงๆอะความชอบส่วนส่วนตัวเลยนะคะก็มินิค่ะ
อ๋อรถมินิ
มันเหมาะกับเราดีดูเป็นแบบตัวเล็กน่ารักแต่แบบบึกบึนมีแบบความโฉบเฉี่ยวนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ฟรีดาวก็ได้นะคะ
ผู้หญิงตัวเล็ก <laughs>
ใช่
เอาคำถามต่อไปนะ
ค่ะ
ขอสามคำสำหรับสถานการณ์โควิดตอนนี้หน่อย
ขอสามคำครับ
โอ เอ็ม จี ค่ะ
จี
โอเอ็มจีหนึ่ง
<laughs> โอเคค่ะ อ่ะ อ่ะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
สี่เลย
เออ
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะแจกวาร์ปจบไอจงไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ไอจีเฟซบุ๊ก
ได้ค่ะอ่ะรอแบบ
ค่ะ ค่ะ ฝากติดตามผลงานของปอด้วยนะคะ ที่ Facebook ของปอค่ะอานิตาบุญปานค่ะ A N I T A นะคะ B U N P A N ค่ะ และ ไอ จี นะคะปอลี่อานิตค่ะ P O R Y ค่ะ A N I I Z นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเบียร์นะคะ Facebook ค่ะ ภาษาไทยนะคะ วิมลมาศเบียร์สุขจิตค่ะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ เบียร์วิมลมาศค่ะ D E A R ค่ะ วิมลนะคะ แล้วก็ เออ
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 เออมีเลี้ยงด้วยเออ
เอออะไรวะ
เอออะไรวะ ไอ จี โดนปลอมบ่อยไงอ่าเอาใหม่
อ๋อ
เบียร์วิมลมาศค่ะ D E A R ค่ะ W นะคะ I
อ่านั่นน่ะ
M O L M A T ค่ะ
อันนี้คือถูกแล้วใช่ไหมครับ
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว
เออ นี่ไม่ได้เล่นมุกนะ
ถ้า
อันนี้คือคือลืม
จริง
แล้ว
จริงลืมจริงเออ
คนถ้ามาในงานนี่มีโปรโมชั่นอะไรไหมพี่
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้นะคะ จองภายในงานนะคะ จะลด เพิ่มไปอีกค่ะ ใช่
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่บูธอะไรครับผม ยังไง
สวัสดีค่ะ
อยู่บูธอะไรครับอันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธพีพีซูเปอร์วิวค่ะ
นี่คือชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อขนมหวานค่ะ
ขนมหวานครับแล้วหวานไหมครับ
หวานหรือเปล่าไม่รู้ต้องต้องมาลองชิมเอง
ก็วันนี้จะเป็นคำถามนะครับถามว่าเออรถในฝันของพี่ขนมคืออะไร
รถในฝันเหรอคะโอ้ยใครๆก็ต้องอยากได้พวกแบบ เบนซ์บีเอ็มอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
แล้วเพราะอะไรถึงถึงชอบ บี เอ็ม
เขามีความแบบสปอร์ตพรีเมียม
แย่แย่เออแย่แย่
อ่าประมาณนั้น
เดี๋ยวจะขอสามคำเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนเนี้ย
ขอสามคำครับ
สามคำ คิดหนักเลยอะคือเกินสามคำอะเอาจริง
สามคำเกินนี่คือดีหรือไม่ดี
มันโอ้โห
ไม่ดีใช่ไหม
หมดหมดคำจะบรรยาย
เออ
สุดจะทน
ทนนะฮะ
สุดจะทน
ไม่ทนแล้วออกไปได้แล้วนะฮะ
ไม่ทนออกไปเลย
เออเออ
โควิดออกไปได้แล้ว
โควิดเนี่ยออกไปเลย ไม่เราออกไปเลย โอ๊ยโทษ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 
งั้นขอแจกวาร์ปหน่อยครับ ไอ จี เฟซบุ๊ก
ไอ จี นะคะ พิมพ์ว่า K A N O M W H A N แล้วก็ N A K A ขนมหวานนะคะ ค่ะ ประมาณนี้
มาในงานมีโปรโมชั่นอะไรไหม
ในงานก็มาที่บูธเราถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีรถนะคะ มาซื้อล้อรถเราก่อนได้
ซื้อรอไว้แล้วค่อยซื้อรถ
ซื้อรอ
ซื้อล้อ
ที่หลัง
ไว้ก่อน
รถซื้อล้อไว้ก่อน ไม่มีรถไม่เป็นไรบูธเรายินดีขายล้อให้นะคะ เอาล้อไปลองก่อนในโปรโมชั่นในโปรโมชั่นในบูธเราก็จะมีโปรโมชั่นลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับชื่อพี่อะไรครับ
โยโกะค่ะ
โยโกะนะอันนี้เราอยู่ที่บูธอะไรครับพี่
อาวดี้
พี่นะครับอ่าก็จะถามถามพี่นะว่ารถในฝันของพี่คือยี่ห้ออะไรเพราะอะไร
สำหรับโยก็จะเป็น คูเป้ อาร์ เอส
มีเหตุผลไหมพี่เพราะอะไรถึงได้
มันซิ่ง
สิ่งดีอ๋อชอบความเร็วใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋ออ่า ครับ ขอสามคำให้สถานการณ์โควิดช่วงนี้นะพี่
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้วนะ โอเคนะฮะ
หมายถึงโควิดเหรอ พี่นั่นแหละ ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
เกือบ อ่ะก็ขอแจกวาร์ปกับคุณผู้ชมหน่อย ไอ จีเฟซบุ๊ก
อ่า
อะไรก็ได้
ไอ จี ค่ะ Y Y O K O O นะคะ Facebook ก็จะเป็น Y O K O แล้วก็สหัสทัชพงศ์ตอนนี้ขอมันยาวมาก
โอ้ยาวมาก ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธอะไรครับ
โลตัสค่ะ
โลตัสนะฮะก็ จะถามว่ารถในฝันของพี่คือรถยี่ห้ออะไร
รถในฝันนะคะ รถโลตัสค่ะ
รถโลตัสเลยนะฮะอ๋อโอ่เคครับงั้นก็
ใช
ขอสามคำให้กับสถานการณ์โควิดแต่ว่า
มันเหนื่อยมากค่ะ
มันเหนื่อยมากนะฮะโอเคครับเอ่อฝาก แจกวาร์ปกับคุณผู้ชมหน่อยวาร์ป ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้
เฟซบุ๊ก ไอ จี นะคะ แพทริเซีย พี เอส ค่ะ
เอ็ด อ๋อเหมือนกันเลยครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
แพทค่ะ
ชื่อแพทนะครับก็ขอบคุณพี่แพทมากนะครับผมครับ เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ
ฟอร์ดค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
มิ้นค่ะ
มิ้นนะฮะมิ้นอะไร
มิ้นโชว์ค่ะ
มิ้นโชว์นะฮะ
โชว์นะครับ
โชว์อะไร
โชว์
โชกี้ค่ะ
โชว์กีนะฮะ
เอาเดี๋ยวเราเข้าคำถามดีกว่า คำถามแรก
โงไปหมด
คือรถในฝันของมิ้นเนี่ยชอบรถอะไรแบบไหนเพราะอะไรถึงชอบ
เออ
อ๋อ ก็ต้องฟอร์ดสิคะ
อ่า
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าฟอร์ดนะคะ มันมีแบบหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรถแข่งนะคะ
อ่า
ที่เอาไปแบบแข่งได้หรือว่ารถแบบครอบครัวอะไรอย่าง
อ๋อ
อ่า
นี้ คือแบบ
ขอสามคำให้ยุคโควิด ฮะโอ้โหได้ยินชัดเจนมากเลยครับผมโอเคนะฮะ
ครับ อ่ามีแจกวาร์ปหน่อยครับ ไอ จี Facebook เดี๋ยวขึ้นให้
ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ สบายยิ้มโชติกาค่ะ ไปโกรธนะ
สถานะหัวใจตอนนี้ก็คือ
โสดค่ะ
คือใครชอบก็ follow มาจีบได้นะครับ
มีคนคุยเลยค่ะ
friendly มากคนนี้ อ่ามาอีกบูธนึงครับอยู่ที่บูธอะไรครับ
บูธเล็กซัสค่ะ
ชื่อ
ชื่อมิ้นค่ะ
ถามว่ารถในฝันของมินเนี่ยคือยี่ห้ออะไรและเพราะอะไร
อะไร
อ๋อ ถ้ารถในฝันตอนนี้ก็ต้องเป็นในเรื่องของรถไฟฟ้าถูกไหมคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังเลย เป็นรุ่นใหม่ U ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยค่ะ อ่า แน่นอนว่าตอนนี้น้ำมันแพงเนาะ
ใช่ใช่
ก็ต้องเป็นรถไฟฟ้าใช่
ประหยัด แล้วก็ขอสามคำเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้ให้สามคำอะไรก็ได้
สามคำเหรอ
เออเออ
เอ่อ อะไรดีอะ
อะไรก็ได้
อะไรดีอะ ไปสักทีได้ปะ
อ่าไปสักทีนะฮะ
ได้
ขอแจกวาร์ป ไอ จี เฟซบุ๊กได้ไหม
ได้ค่ะ ไอ จี นะคะ M I N T dot A U N C T G ค่ะ อ่า Facebook นะคะ มิ้นท์อังสนาค่ะ
เออโอเคครับผม
โอเค
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อดีมค่ะ
ทีมอ่าอันนี้อยู่บูธอะไรเอ่ย
อันนี้อยู่บูธซื้อสินค้าชิงรถค่ะ
เชื่อ อ๋อร่วมเล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช
อ่าเดี๋ยวจะมีคำถามสองคำถามนะครับคำถามแรกคืออ่าชอบรถรุ่นไหนที่เป็นรถในฝันแล้วเพราะอะไรถึงชอบรถรุ่นนั้น
่ อ่า ส่วนตัวก็ชอบ เอ็ม จี ค่ะ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาไม่ได้แพงมาก
อ่า
แล้วก็มันขับขี่ง่าย ราคามันก็แบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้เสียเงินสูงอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็สีสวย
สวยอ่าครับเอ่อให้นิยามสามคำสำหรับโควิดช่วงนี้หน่อย
อ่า ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
ให้มองพี่หรือว่ามองกล้องคะ
มองกล้องเลยครับ
มองมองกล้องก็ได้มองกล้อง
ค่ะ ออกไปเว้น
เออ
เออครับขอวาร์ปหน่อยวาร์ปจากวาร์ป Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างเลย
อ่า อ๋อได้ค่ะ ไอ จี ก็สุพิชชี่นะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ สวยรวยแล้วก็โสดค่ะ
อ่า โสดโสดจริงๆใช่ไหมครับ
โสดค่ะโสด
แทนก่อนแทนก่อน
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมุกค่ะ
ผมนะฮะอยู่บูธอะไรเอ่ย
อ่า อยู่บูธไชน่าซาวเกี่ยวกับเครื่องเสียงค่ะ
งั้นผมมีคำถามจะถามครับสองคำถามนะคำถามแรกคือรถในฝันเนี่ยชอบรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนเพราะอะไร
ค่ะ ชอบ จี ที อาร์ อ่า เป็นคนชอบรถ อ่า เขาเรียกว่า ชอบรถแรง และ จี ที อาร์ เขาก็เป็นรถที่แบบเท่ สปอร์ต มีดีไซน์ในตัว แล้วก็เป็นรถบ้านด้วย อะไรอย่างเงี้ย ภาพค่ะใช่ใช่กอซิล่า
ผ่านเลย อ่าคำถามที่สองนะครับ
ค่ะ
ขอสามคำให้กับสถานการณ์โควิดช่วงนี้เลยพี่สามคำ
อ่า
มันเฮงซวยมาก
ว่า
อ่าครับแจกวาร์ปกับคุณผู้ชมหน่อยพี่ ไอ จี เฟซบุ๊กอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ อ่า Facebook ทวิมุกค่ะ T H A W I แล้วก็ M W O K
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ที่บูธอะไรครับ
เอ็ม จี ค่ะ
โอเคชื่อชื่อน้องอะไรครับ
อ่า ชื่อน้องเกรฟค่ะ
เกฟที่แปลว่า
อา ที่แปลว่าสวยค่ะ เกรฟแปลว่าสวย
เออสวยนะฮะก็วันนี้จะมีคำถามน้องถามน้องเกฟนะครับถามว่ารถในฝันคือรถอะไรเพราะอะไร
ค่ะ อ่า แน่นอนนะคะ อยู่ที่บูธ เอ็ม จี นะคะ ก็ต้องเป็น เอ็ม จี ค่ะ แล้วก็แนะนำรุ่นใหม่เลยค่ะ นี่ เอ็ม จี นะคะ สปอร์ตนะคะ
เย้ย
อา เห็นไหมคะ
สวยมาก
น่านั่งไหมคะ
น่านั่งมากเลยอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะ
เนี่ยผม จบจากคลิปเนี่ยผมว่าผมจะซื้อสักคันหนึ่ง
เออ
สวยมาก
มี มี มีสแกนคนละครึ่งด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะคำถามที่สองนะขอสามคำสำหรับสถานการณ์โควิดตอนนี้หน่อย
อ่า
อ่าอ่าล่ะ
ก็ไปสักทีค่ะ
ไปสักทีครับ
ไปทันทีนะ
ค่ะ
วาร์ปหน่อย ไอ จี Facebook
เดี๋ยวครับ
ค่ะ ก็เกรฟนะคะ G R A P E E S S นะคะ ก็เข้าไป search ดูกันได้นะคะ
ไดเรกไดเรกได้ไหม
direct ได้เลยค่ะ หรือว่าจะวิดีโอคอลมาก็ได้นะคะ
อ๋อ
อาจจะอยากโชว์อะไรก็โชว์ได้นะคะ
โชว์หน้าตาว่า
มากกว่าหน้าตาก็ได้ค่ะ
ไม่ถือไม่ถือไม่ถือนะฮะ
ตอนนี้ตอนนี้โสดโสดใช่ไหม
โสดใช่ไหมครับ
โสดค่ะ โสดแล้วก็ซิงมากเลยค่ะ
จริงมาก
เออซิงมาก
ตอนนี้แบบ ตอนนี้แบบลุงแบบไม่ขยายแล้วอะ ยอด
โอเคครับขอบคุณครับ ครับมานี้ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องการ์ตูนค่ะ
อยู่ในบูธ
ยามาฮ่าค่ะ
ที่บูธมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
อ้าวมีโปรโมชั่นค่ะ ก็ขอแนะนำเลยก็คือโปรโมชั่นอันนี้ก็คือ เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้าค่ะ ก็ตัวนี้ก็คือถ้าจองวันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบสองธันวาคมก็รับฟรีของแถมมูลค่า สองพัน บาท
เยอะมาก
และยังไม่หมดแค่นี้นะพี่ตัว
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ตัวนี้แถมอีกชุดแต่งคาเฟ่เลเซอร์ by คัสตอมจำนวน ยี่สิบสาม ชิ้นมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เฮ้ยสุดยอดนะ
เยอะมากนะฮะ
สุด
สุดยอดนะ
ต้องตัวนี้เลย
คำถามนะครับชอบ
ค่ะ
ชอบรถรุ่นไหนรุ่นอะไรเพราะอะไรถึงชอบ
จริงแล้วอ่ะถ้าเกิดหนูมองอ่ะหนูชอบมองฝั่งสปอร์ตอย่างเช่นอ่าตัว อาร์ เซเว่น แต่ถ้าในใจหนูอ่ะหนูจะชอบเป็นตัว เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้าตัวนี้มันได้ความแบบเรียบหรูดูดีอ่ามันได้ความคลาสสิกด้วยใช่ตัวนี้เลย
อ่าคำถามต่อไปนะครับ
ค่ะ
สามคำให้กับโควิด
สามารถ สู้ๆนะคะ สามคำไหมพี่
หมายถึง
เราต้อง
หมายถึงตัวเองใช่ไหม
เราต้อง ต้องผ่านไปให้ได้นะ
ใช่ต้องผ่านไปให้ได้
ก็ อ่าขอแจกวาร์ปหน่อยไอจีเฟซบุ๊ก
อ๋อได้ค่ะ ไอ จี การ์ตูนนะคะ ก็จะเป็น l e ตูน dot wisdom ก็จะเป็น E W L E T W O N N แล้วก็ dot wisdom ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ที่บูธไหนครับ อะไร
นี่สวัสดีนี้
สวัสดีไม่สวัสดีก่อนนะ
เอาเหรอ
สวัสดีไม่ไม่
สันครับผมอยู่ที่โซน
อ่า
Energy Share
อ่าชื่ออะไรครับ
เป็นนิสสันลีฟครับ
ไม่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออาร์ม
ชื่ออาร์มนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ในบูธไหนครับ
บูบูธ
บูธ
ปูปูปูครับ
ชื่ออาร์ม
ชื่ออาร์มนะ
อาร์ม
อ๋อโอเคอ่าคำถามคุณอาร์มนะครับคุณท็อป
ครับผม
คำถามแรกนะฮะ รถในฝันของคุณอาร์มเนี่ยชอบรถอะไรยี่ห้ออะไรเพราะอะไร
รถในฝันนะครับผมชอบ Triumph ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะพริตตี้สวยครับ
พริตตี้สวยนะ
สีสวยนะฮะ สวย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมชอบตัว Triumph ครับผมชอบ Scrambler
อืมอืม
ครับ
แล้วท่านุ่งท่านั่งเป็นไง
รุ่น Steve McQueen ใช่ เพราะว่าเพราะคิดว่ามันมันเหมาะกับเราอ่ะ จริงๆก็ชอบฮาร์เลย์นะ แต่แต่เวลา
อ๋อ
ไปลองนั่งแล้วเป็นไง
แต่เวลาไปนั่งแล้วมันแบบ
มันอย่างเงี้ย
<laughs>
มันจะไม่เมื่อยนะ
แล้ว
เมื่อย
ไม่แล้วปกติเป็นคนขายาวไงใช่ไหมเออเป็นคนขายาวแล้วแบบ
อ๋อ
พอไปนั่งแบบว่ามันดูเก้งก้างไง
เออ
ใช่
ก็เลย
เออ
ใช่
ก็เลยไปลองนั่ง Triumph ดูแล้วมันแบบมันดูสง่า
เออ
ด้วยความที่เขาเป็นรถอังกฤษเนี่ยเราชอบ ใช่แล้ว
ขอสามคำให้กับยุคโควิด
ไปสักที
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 เถอะไอเวน
เถอะไอเวนนะฮะเออ
สามอยู่สามคำสองรอบ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
สามคำสองรอบนะ
อ่า
เออ
ก็ขอวาร์ปหน่อยครับ
ไอจีเฟซบุ๊กขึ้นให้ตรงนี้เลย
ขอวาร์ปขอวาร์ป
L A P I X N ครับผมครับ หรือว่าหรือว่าตรงนี้มันบังหน้าไหม
บังบังหน้าไปขึ้นข้างบน
บังหน้า ผมจะเลื่อนไปตรงนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวเลื่อนให้
L A P I X N
เออ
ครับ ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดอยากได้แบบเป็นหลายๆอ่ะได้ปะ
อ๋อได้เดี๋ยวแบบไหลไปเลยผ่านหน้าจอ
ได้
L A P I X N หลายๆหลายๆนะ
เออสไลด์ สไลด์ไปเลยสไลด์ไปเลยโอเคนะ
โอเค
โอเค
ก่อนจากไปจะฝากอะไรถึงสาวๆไหมฝากอะไรไหม
สาวทรงอังกฤษหรืออะไรเงี้ย
ตอนแรกตอนแรกอ๋อ ไม่มีอะไรฝากถึงครับ L A P I X N ครับผม
นี่โอเคครับ
เข้ามาได้ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอีกบูธหนึ่งอยู่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ ไฮดี้ค่ะ
นี
อยู่บูธอะไรครับ
่
มิตซูบิชิค่ะ
ซูบิชิคำถามเนี่ยคือจะถามว่าไฮดี้เนี่ยชอบรถรุ่นไหนแล้วก็เพราะอะไรถึงชอบรถรุ่นนั้น
รถในฝันนะ
อ่ารถในฝันน่ะ
รถในฝันใช่ไหม
อืม
จริง ๆ แล้วรถในฝันเนี่ยอยากได้ Porsche
อ่า
อ๋อนะฮะ
อ่า แต่ว่าเงินไม่มี
อ๋อ
<laughs> จริง ๆ แล้วในฝันอีกคัน อีกคันนึงเนี่ยก็คือ
เออ
ถ้าเอื้อมถึงหน่อยนะ
อ่า
ก็อยากได้ Mazda
อ๋อ
อ่าซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นหนึ่งร้อยปี
อ๋อ
ที่เบาะเนี่ยเป็นเบาะสปอร์ต แล้วก็มีซันรูฟด้วย ชอบตรงที่ดีไซน์เขามีซันรูฟเป็นคนชอบเที่ยวทะเลไง มีแบบอยากฝัน
อ๋อ
อ๋อ
ว่าไปทะเลแล้วอยากแบบเอาตัวขึ้น
เปิดซันรู
อ๋
มาแล้วก็แบบ
ฟ
อ
เออ อย่างนี้ อย่างนี้ เออ เบาะหรูด้วยไง ไม่ต้องขับเบนซ์ก็ได้ไง
อ่าแล้วก็
ก็ได้เบาะแดง
คำถามที่สองเนี่ยขอสามคำเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้
สามคำเหรอ
สามคำเลย
สามคำนะ
สามคำคือคำเดียวแต่สามพยางค์หรือว่าสามคำ
อ่าได้หมดได้หมดได้หมด
ตอนนี้เหรอ แอลกอฮอล์
อ๋อ
แอลกอฮอล์นะฮะโอเค
ฉีดทั้งตัวฉีดทุกอย่าง
ฉีดทั้งวัน
เออฉีดจนมือเปื่อยแล้ว
ฉีดทุกวันทุกเวลา
เออ
ใช่
เออ
ก็สุดท้ายเนี่ยขอแจกวาร์ปหน่อย
เออ
Facebook ไอ จี ก็ได้
ได้ค่ะ ไอ จี นะคะ ไฮดี้เกตนภา ขึ้นตรงนี้เลย หรือตรงนี้
อ่าขึ้นให้ตรงนี้ขึ้นให้ตรงนี้เออ
ข้างล่างก็แล้วกัน
เออ ตรงนี้เลยไป follow นะคะ มีผลงานให้ติดตาม
แล้ว ที่บูธที่บูธมีโปรโมชั่นอะไรไหมถ้ามาที่ซื้อที่งาน
อ่าโปรโมชั่น
อ่าที่บูธนะคะ ตัวนี้ยืน Outlander ค่ะ พี เอชอี
อืม
วี ตัวนี้พิเศษมากเลย เป็น Plug-in Hybrid แล้วก็เป็น อี วี ด้วยค่ะ โปรโมชั่นในงานก็จะพิเศษดอกเบี้ยค่ะ หนึ่งจุดสี่เก้าอ่า
อืม อื
ใช่ลองมาดูกันได้ค่ะ
มพูดเก่งมากอืม
แล้วเผื่อใครสนใจก็มาดูได้เลยบนนี้
ใช่ มิตซูบิชิค่ะ
Yeah เอาละฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบูธ เอ็ม จี นะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
นาเนียค่ะ
นาเนียนะฮะ ก็จะถามน้องนาเนียว่ารถในฝันของคุณคือรถอะไร
รถในฝันใช่ไหมคะ
ใช่ที่อยากได้อะไรเงี้ย
บี เอ็ม ดับเบิลยู
บี เอ็ม ดับเบิลยู เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
สวย
ชอบสปอร์ตนะ
สปอร์ต แล้วผู้ชายในฝันของน้องนาเนียนะครับ
อ่า
ฝรั่ง
อ๋อชอบใส่ฝอ
ฝรั่งนะน้องสายฟอนะฮะ
ใช่สายฝอนะฮะ
อ่ะคำถามที่สอง ขอสามคำสำหรับสถานการณ์โควิดช่วงนี้หน่อย
มันเหี้ยมาก
อืม
มัน
เยี่ยมมากนะฮะ
เปี้ยมากนะครับผม
อ่าโอเคก็งั้นก็ให้น้องฝากวาร์ปหน่อยครับ
ครับ ไอจีเฟซบุ๊กได้เลย
ไอ จี นะคะ P I C H A Y A T A จุด N N
มีอะไรจะฝากคนดูที่จะมางานไหมครับ มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะฮะก็ขอให้มาเดินดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ
โอเคครับ เราอยู่กันที่บูธไหนเอ่ย
อีเดมิสึค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
อ่าชื่อหญิงค่ะ
ครับแล้วก็
ชื่อออยค่ะ
ออยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมีคำถามมาถามสองคำถามนะครับ คำถามแรกคือรถในฝันเนี่ย ชอบรถแบบไหนรถอะไร แล้วเพราะอะไรถึงชอบ
ส่วนตัวหญิงก็จริงๆแล้วไม่มักเยอะอย่างรถก็ประมาณสไตล์ Civic Hatchback อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
เพราะอะไรถึงชอบ
ชอบชอบสปอร์ตค่ะ ชอบแนวสปอร์ตใช่ค่ะ
อ๋อแนวสปอร์ตนะฮะ แล้วออยล่ะ
ก็ช่วงนี้ชอบ Accord ค่ะ Honda Accord ตัวใหม่อะค่ะ
แอคคอร์ด
รู้สึกว่าสปอร์ตแล้วก็มีความหรูหราค่ะ
อ่าโอเคครับ อีกคำถามหนึ่งก็คือ
อืม
ขอสามคำสำหรับโควิดช่วงนี้หน่อย
อืม
ช่วงนี้
อ่า อะไรก็ได้อะไรก็ได้เลย
ฉันก่อนใช่ไหมคะ ไม่แต่งหน้า
ไม่ ไม่แต่งหน้า
เออสำหรับออยขอเป็นจนมากค่ะ
อา
โดนมากครับ โอเค เอ่อ ขอ ขอวาร์ปหน่อย แจกวาร์ปหน่อย ไอจีเฟซบุ๊ก
ได้ค่ะ
ก็ได้ครับ
ค่ะ ไอ จี หญิงนะคะ ก็เป็น Y A Y I N G Z I นะคะ ค่ะ เอ่อ ไอ จี ออยนะคะ N A T N A R I C H A underscore ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะของ Styleguu อี
ใช่
พี นี้รู้สึกไงบ้างคุณครับ
ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้มาปกติไม่ค่อยได้มาเดินงานรถวันนี้ก็ได้มาเดินก็รู้สึกโอเคหน่อยแบบสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
อืมหมายถึงรถ
ใช่ครับรถด้วยแล้วก็
อ๋อรถด้วย
ก็ก็นั่นแหละก็พริตตี้ด้วยแต่ว่าก็แค่มองเฉยๆว่าเอ้ยเขาทำงานดีนะอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ได้อะไร
คือแบบ ผมทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้จริงๆผมเป็นคนรักครอบครัว
เพราะว่า อ๋อ โอเคนะฮะ ฟังไว้ <laughs> ทุกคนฟังไว้นะฮะ
คุณรักครอบครัวไหม
รักมากเลยครับผม
โอเค
ก็ อี พี หน้าจะไปไหนก็ติดตามอีกทีนะฮะ
ติดตามดีกว่าว่าแขกจะเป็นใคร
ลุ้นกัน อ่า
และจะไปที่ไหน
ใน